ก็จะเป็นการสาธิตนะคะวิธีการติดตั้งคาร์ซีทรุ่น BBC A72 นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นทั้ง ISOFIX ด้วยนะคะ ISOFIX ด้วยแล้วก็เป็น belt ด้วยนะคะ มีขาค้ำยันเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เดี๋ยววุ้นจะมาติดตั้งนะคะ ด้วยการใช้สาย belt ดึงสาย belt ออกมาจากบล็อกนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าด้านนี้นะคะ ก็จะมีตัวล็อกอยู่นะคะสำหรับการใช้สาย belt แล้วก็มี ISOFIX ต่างหาก เพราะฉะนั้นรุ่นนี้มันก็จะเป็นการติดตั้งได้ทั้ง 2 ทิศทาง ดึงสาย belt มานะคะ วางให้ทาบไปเลย ตัวนี้เวลาวางอ่ะมันจะมีการพับของสาย belt อยู่นิดหนึ่งนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยว่าจะพาดไปแบบไหนนะคะ แล้วก็เอามาพาดที่บล็อกด้านหลัง ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเราก็ล็อกได้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกได้เลย จากนั้นค่ะก็ไล่สาย belt คืนไปให้สุดนะคะ ก็จะเห็นว่าขาคาร์ซีทนะคะ มีความแน่น ขาค้ำยันวางตั้งไว้นะคะ ปรับหมุน ได้ 360 องศาแบบฟรีสไตล์เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้จะหมุนทั้งซ้ายและทั้งขวาได้ นี่คือวิธีการติดตั้งค่ะ ส่วนการปรับนั่งปรับนอนนะคะ จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้า จะมีสัญลักษณ์อยู่นะคะ กดนั่ง ปรับนั่งและปรับนอน ส่วนด้านล่างจะเป็นการปรับหมุนค่ะ แค่นี้ค่ะ